ก้ามปูหนีบเข้ามาดันผ้าเบรกเพียงแค่สอง pot ลูกค้าบอกไม่เพียงพอ ผมเลยจัดเป็นตัวนี้ปั๊มเบรกด้านหน้าปั๊มหก pot ด้านหลังสี่ pot เป็นของแท้ Brembo ตัวขา Radial Mount ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า จาน high carbon ครับกลางเป็น เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ท่านใดที่สนใจอยากจะติดตั้งชุดเบรกจัดชุดหน้าไปก่อนได้ แต่ถ้าใครอยากจัดชุดเต็มหน้าหกหลังสี่ไว้ประคองดีๆนะก็ชุดนี้เลย
เฮีย เฮีย
อ่ะ
เฮีย นี่นี่นี่รีวิวคันนี้ให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เอานี้ก่อนไหมจอคันนู้นก่อนเนาะอันนี้ท่อทอ Active Sound นี่ครับ Active Sound ก็คือ ใครอยากได้เสียงแบบซุปเปอร์คาร์นี่ครับอย่าง Mustang เนี่ย รูปลักษณ์ของรถอะคือมันซุปเปอร์คาร์เสียงมันต้องแบบเพราะอะโอเคเดี๋ยวรถทุกรุ่นแล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเสียงท่อใครอยากได้แบบเพราะๆแบบเสียงซุปเปอร์คาร์ก็ติดตั้งท่อ Active Sound ได้ของเราติดตั้งได้ที่ศูนย์บริการ Banking จรัญสิบสามหรือว่าร้านพลาวย่านลาดพร้าวก็ได้ ให้รีวิวที่ไหน
คันนี้ Staria
อ๋อ Hyundai Staria เป็นชุดที่จัดพิเศษ สิบแปด แซด Premium ชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าด้วยรถทรงตู้ทรงแวนแบบนี้ก็เหมือนกับรถ Toyota Alphard Vellfire ที่มาเปลี่ยนเบรกกัน Hyundai ที่มาเปลี่ยนเบรกกันเพราะว่ารถน้ำหนักเยอะแล้วเบรกเดิมเป็นเบรกแค่ด้านหน้าสอง pot ด้านหลังเป็นเบรกไฟฟ้าแค่ pot เดียวเบรกไม่เพียงพอสำหรับลูกค้าที่เดินทางเปลี่ยนใหม่มาเป็นด้านหน้าหก pot แบบนี้เลยในส่วนของเดิมเนี่ยเป็นเบรกที่เป็นแบบก้ามปูหนีบเข้ามาดันผ้าเบรกเพียงแค่สอง pot รถตู้ใหญ่ขนาดนี้น้ำหนักเยอะขนาดนี้ลูกค้าบอกไม่เพียงพอผมเลยจัดเป็นตัวนี้ปั๊มเบรกด้านหน้าเราจัดเป็นตัวปั๊มหก pot เป็นของแท้ Brembo ถอดจากรถ Cayenne ของเราทุกตัวเนี่ยเป็นปั๊มของถอดสภาพใหม่แล้วมาทำสีให้ใหม่แบบนี้ไม่ใช่เป็นปั๊มเซียงกงมือสองสภาพเละสภาพเน่ามาตัวนี้นะครับตัวปั๊มซีลยางลูกสูบ องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยเป็นของแท้ทั้งหมดไม่ว่าจะตัวปั๊มตัวซีลยางลูกสูบเนี่ยเราถอดมา recheck ได้ทั้งหมดเลยต้องเป็นของแท้เท่านั้นนะครับคุณตัวปั๊มหก pot ตัวนี้เนี่ยเราทำการ welding ขาเห็นไหมเพื่อเราทำหลักการตัว radial mount ตัวขาตัวนี้ขาตัวนี้เป็นของแบรนด์ iHub เห็นไหมปึ๊บนี่ยึดแบบนี้ นะ เห็นไหมครับเวลาตัวนี้มันก็จะเข้ากับคอม้าก็จะมีความแข็งแรงมากเวลาเบรกกระชาก หนักๆจะไม่ขยื่นเพราะตัวขา radial mount ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า จากแบรนด์ iHub เลยอันนี้สำคัญมากๆนะครับใครที่อยากติดตั้งเบรกเนี่ยถ้าคุณยังใช้เป็นขาเหล็กวันข้างหน้าขึ้นสนิมหรือมีการเคลื่อนหรืออลูมิเนียมที่เกรดต่ำกว่ามีการกระชากตัวน็อตเนิร์ดเนี่ยมีการขยื่น แน่นอนสุดครับทุกอย่างก็หลวมมีเสียงกึกกักกึกกักเกิดขึ้นแน่นอนอันนี้สำคัญมากๆขาตัวนี้เนี่ยจะเป็นขาของตัว iHub อลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า แข็งแรงที่สุดนะอันนี้คือชุดหน้านะแล้วก็มาด้วยกับตัวจาน high carbon ที่เป็นจาน high carbon ของแบรนด์ iHub เขาเรียกว่ารุ่น วี หก ทนความร้อนสูงคุณดูตัวจานนะครับของแบรนด์ iHub นะ นี่ครับแบรนด์ iHub ขนาดเนี่ยสามแปดศูนย์คูณสามสิบสองเพื่อมาใช้กับตัวปั๊มที่เป็นหก pot นะแต่ว่าตัวจานเนี่ยความกว้างเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ก็ขึ้นอยู่ขนาดล้อ สาม มหกสิบ สามแปดสิบ สามเก้าสิบ สี่ร้อยห้า บางคันหนึ่งร้อยยี่สิบก็จัด สี่ร้อยห้า ต้องล้อมาตรฐานเลยนะล้อที่เป็นล้อฟอร์สสามแปดศูนย์เนี่ยก็ใส่ก็ดูเต็มวงล้อแล้วอย่างคันนี้เนี่ยใส่หนึ่งร้อยยี่สิบแต่จัดจานสามแปดศูนย์เนี่ยก็จะดูใหญ่เต็มล้อแล้วเพราะเป็นล้อฟอร์สสองชิ้นตัวจานมาพร้อมกับตัวฮับกลางเนี่ยเป็นฮับกลางตรงรุ่นของแบรนด์ I-HUB อันนี้ของแท้นะครับเขาจะระบุไว้เลยนะครับว่า สิบแปด แซด สามแปดศูนย์คูณสามสิบสอง ความหนาตัวฮับกลางเช่นเดียวกันเป็นฮับของแบรนด์ I-HUB ตัวฮับกลางเนี่ยอลูมิเนียมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าแบรนด์ I-HUB เช่นเดียวกันตัวฮับกลางนี่มีความสำคัญมากๆเหมือนกันเวลารถเบรกกระชากครับคุณลองนึกภาพนะถ้าฮับกลางคุณใช้อลูมิเนียมที่เกรดต่ำสภาพจะเป็นยังไงแล้วก็พร้อมด้วยตัวหมุดยึดจานตัวนี้จะเป็นตัว H-Type เหมือนรถในสนามเลยแล้วตัวนี้นะครับเห็นไหมจะมีช่องระบายลม floating disc flow ลมเข้าสู่ตัวจาน นะอ่ะแล้วคุณดูนะเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมครับว่าตัวใบพัดอ่ะ จะกวักลมเข้าสู่จานเพื่อระบายความร้อนเห็นไหมครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากทนความร้อนสูงจะไม่ขึ้นคราบสนิมที่เกาะแน่นเหมือนกับจานตลาดทั่วๆไปเดี๋ยวเวลาผ้าสีจานนะครับจานจะเงาเป็นกระจกเลยอันนี้คือชุดหน้าที่ผมจัดให้แบบนี้ใครอยากจะจัดชุดหน้าก่อนก็คือชุดนี้เลยแบบนี้นะแต่ Hyundai Staria ด้านหลังอ่ะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้าซึ่งเป็น pot เดียวฉะนั้นถ้าเราใส่หก pot ถ้าจะให้ดีก็ควรจะใส่ด้านหลังที่ประคองรถด้วยสี่ pot แบบนี้ฉะนั้นผมเลยจัดด้านหลังให้เป็นสี่ pot พูดง่ายๆว่าตอนเนี้ย รถตู้ทรงใหญ่น้ำหนักเยอะเนี่ยหน้าหก pot หลังสี่ pot ไว้หยุดรถหน้าหกหลังสี่ประคองรถเวลาคุณใช้เบรกหนักๆเนี่ยมันจะช่วยประคองกันไม่ดิ้นอ่ะคุณนึกภาพตามนะครับ Porsche Cayenne รถทรงขนาดไหนอ่ะน้ำหนักก็จะพอๆกันนะ รถ Porsche Cayenne อ่ะเขาใช้หน้าหกหลังสี่เขาเหลือฉะนั้นรถตู้ทรงแวน Staria แบบเนี้ยหน้าหกหลังสี่เหลือๆแน่นอนแล้วก็เอาแล้วเบรกมือไฟฟ้าเดิมทำไงคันนี้ผมเปลี่ยนเบรกมือไฟฟ้าเป็นรุ่นนี้เลยนี่ครับ เบิกใหม่ของทางศูนย์บริการของเราเบรกมือไฟฟ้าตัวนี้เห็นไหม มาใหม่ทั้งหมดประกันให้สูงสุดถึงสองปีเบรกมือไฟฟ้าคือใช้ตัว parking hold brake พูดง่ายๆว่าคุณลองนึกภาพตามไว้ตอนที่คุณจอดรถอะไม่ให้รถไหลอะแล้วผ้าเบรกอะอีกกี่สิบปีอะกว่าจะหมดอะ ถ้าคุณไม่ได้เอากดเบรกมือไฟฟ้าไว้แล้วคุณไปขับสีมันนะมันแค่หยุดรถอะผ้าเบรกคุณหมดช้าแน่นอนและที่สำคัญจานเดิมข้างหลังอะ เบรกมือไฟฟ้าเดิมจานเดิมข้างหลังจะบางมากเพียงแค่สิบกว่ามิลถ้าเราใช้รถทุกวันทุกวันจานจะหมดไวกว่าไหมแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่เป็นสี่ pot ปุ๊บเนี่ยจานเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นตัวจานขนาดที่เป็นขนาดนี้แล้ว ยี่สิบแปด ในปั๊มตัว สิบแปด แซด นะตัวปั๊มสี่ pot ตัวนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ อ่าแล้วเบรกมือไฟฟ้าเขาก็จะมาใส่ตรงช่วงตำแหน่งประมาณนี้ แบบนี้ เห็นไหมสวยไหมอ่าผมจับขึ้นให้นี่ยั่วๆเลยทุกคนเดี๋ยวเห็นภาพนี้แล้วโอ้ยอยากติดละผมให้ดูก่อนแบบนี้อ่ะโอเคจานหลังเหมือนกันนะครับเป็นจาน high carbon ครับกลางเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าและที่สำคัญตัว radial mount ตัวขายึดเนี่ยตัวนี้ยึดปั๊มครับขายึดปั๊มครับตัวนี้ยึดเบรกมือไฟฟ้าขาเขาไม่ได้แยกกันนะนี่ฮะสมมติตัวนี้ยึดปั๊มใช่ไหมเบรกมือไฟฟ้าก็จะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ นี่ตรงนี้ นี่ครับขาเห็นไหมตัวนี้ยึดปั๊มตัวนี้ยึดเบรกมือไฟฟ้า แล้วตัวเนี้ยตัวของแบรนด์ iHub เนี่ยต้องบอกว่าในไทยเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์แล้วนะ เนี่ยทรงนี้ เป็นลิขสิทธิ์นี่ครับทรงนี้ความหนาแบบนี้รูปทรงแบบนี้ อ่า ตัวเนี้ยเป็นลิขสิทธิ์แล้วนะครับเจ้าเดียว ที่ทำ Radial Mount ขาตัวยึดปั๊มกับตัวเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเป็นขาที่แข็งแรงยึดแน่นติดกันแบบนี้ อันนี้สำคัญมากๆครับแล้วอลูมิเนียมต้อง เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เท่านั้นในเซตเนี่ยในเซตนี้ผมจัดให้เป็นตัวผ้าเบรกที่มาหยุดรถกับตัวจาน High Carbon เนี่ยใช้เป็นผ้าเบรกเซรามิกของแบรนด์ iHub เช่นเดียวกันก็คือทั้งเซตเนี่ยเกือบเป็นของ iHub หมดแล้วยกเว้นปั๊ม ผ้าเบรกก็เป็นของ iHub เห็นไหม สวยๆเลยจัดให้แบบนี้นี่ และในเซตนี้หน้าหลังเราแถมสายถักที่เป็นของ Goodrich นะครับ warranty ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือการ test จัดให้แบบนี้เลยสวยๆเลยนี่แบบนี้ท่านใดที่สนใจอยากจะติดตั้งชุดเบรกสักชุดหนึ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยให้มากกว่าเดิมจัดชุดหน้าไปก่อนได้แต่ถ้าใครอยากจัดชุดเต็มหน้าหกหลังสี่ไว้ประคองดีๆนะก็ชุดนี้เลยที่ผมบอกไปนี่ชุดนี้เลย